ถอดแล้วก็เสียบใหม่ นะคะ หลังจากนั้นก็กดตั้งค่า เอฟ สี่ กดถูกต้อง แล้วก็กดหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้น กดถูกต้อง ค่ะ แล้วก็วางลง แล้วก็เทสเบอร์สาม อันนี้มีเสียงนะคะ ต่อไปเป็นแบบไม่มีเสียง ก็คือ ทุกครั้งก็ถอด แล้วก็เสียบใหม่ ค่ะ กดตั้งค่า เอฟ สี่ ไม่มีเสียง กดศูนย์ ยกขึ้น แล้วก็กดถูกต้อง และวางลง และก็เทสเบอร์สาม จะเป็นสั่น